COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมสดุดีบทที่ 18 ข้อที่ 32 ถึง 50 คือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรงและทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัยพระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมียและทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง พระองค์ทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงครามแขนข้าพเจ้าจึงโก่งคันธนูทองสำริดได้ พระองค์ประทานโล่แห่งความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำชูข้าพระองค์ และการถ่อมพระองค์ลงก็ทำให้ข้าพระองค์เป็นใหญ่ขึ้น พระองค์ประทานที่กว้างขวางสำหรับย่างเท้าของข้าพระองค์เท้าของข้าพระองค์จึงไม่พลาด ข้าพระองค์ไล่ตามพวกศัตรูของข้าพระองค์ทันและไม่หันกลับจนกว่าพวกเขาจะถูกผลาญเสียสิ้น ข้าพระองค์ได้แทงพวกเขาทะลุ เขาจึงไม่สามารถลุกขึ้นอีกและ เขาล้มลงที่ใต้เท้าของข้าพระองค์ เพราะพระองค์ประทานกำลังแก่ข้าพระองค์เพื่อทำสงคราม พระองค์ทรงทำให้บรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์สยบลงอย่างราบคาบ พระองค์ทรงทำให้บรรดาศัตรูของข้าพระองค์หันหลังให้ข้าพระองค์และบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็ทำลายเสียสิ้น พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครช่วยให้รอดได้ เขาร้องทูลพระยาเวห์แต่พระองค์มิได้ทรงตอบเขาข้าพระองค์จึงทุบเขาแหลกละเอียดอย่างผงคีต่อหน้าลมข้าพระองค์จึงโยนเขาออกไปเหมือนโคลนตามถนนพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากการทะเลาะวิวาทกับประชาชนและทรงตั้งข้าพระองค์เป็นหัวหน้าของบรรดาประชาชาติชนชาติที่ข้าพระองค์ไม่เคยรู้จักก็ได้ปฏิบัติข้าพระองค์ พอพวกเขาได้ยินถึงข้าพระองค์เขาก็เชื่อฟังคนต่างด้าวได้มาหมอบราบต่อข้าพระองค์คนต่างด้าวนั้นเสียขวัญและตัวสั่นออกมาจากที่กำบังแข็งแกร่งของเขาพระยาเวห์ทรงพระชนม์อยู่และพระสิริของข้าพระองค์เป็นที่ควรสรรเสริญพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์เป็นที่ยกย่องคือพระเจ้าผู้ทรงแก้แค้นให้ข้าพระองค์และทรงปราบปรามชนชาติทั้งหลายให้อยู่ภายใต้อำนาจของข้าพระองค์ ผู้ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากศัตรูแน่ทีเดียวพระองค์ทรงยกข้าพระองค์ขึ้นเหนือบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากคนโหดร้ายเพราะฉะนั้นข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จึงยกย่องพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติและร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ของพระองค์และทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้คือดาวิดและพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ พี่น้องคะ เราจะมาศึกษาพระวจนะตอนนี้ด้วยกัน พระเจ้าทรงสัญญาจะประทานกำลังแก่เรา เพื่อเผชิญการท้าทายต่างๆ พระองค์ไม่ได้ทรงสัญญาว่าจะขจัดการท้าทายเหล่านั้นออกไป ถ้าพระองค์ไม่มีถนนขรุขระให้เราเดิน ไม่มีภูเขาให้เราปีน และไม่มีสมรภูมิให้เราออกไปสู้รบ เราก็จะไม่มีวันเติบโต อย่างไรก็ตาม พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราให้เราเผชิญสิ่งต่างๆเหล่านี้ตามลำพัง พระองค์จะอยู่เคียงข้างเราและสอนเราและประทานกำลังให้กับเราเพื่อเราจะมีกำลังในการเผชิญสิ่งเหล่านี้ได้ ดาวิดเป็นคนมีความเมตตากรุณา เขาไว้ชีวิตซาอูล นาบาล ชิเมอี ทั้งยังแสดงความเมตตากรุณาต่อเมฟีโบเชต เมื่อดาวิดขอให้พระเจ้าทรงทำลายศัตรูของเขา เขาเพียงแต่ขอให้พระเจ้าทรงลงโทษคนชั่วร้ายตามการกระทำของเขา ดาวิดเนี่ยมีอำนาจยิ่งใหญ่จนเป็นที่เลื่องลือ พระเจ้าประทานชัยชนะแก่เขาในการรบทุกๆครั้ง ชัยชนะเหนือชาวเยบุส ชาวฟิลิสเตีย ฮาดัดเอเชอร์แห่งโสบา ชาวอารัม ชาวเอโดม และชาวอัมโมน นอกจากนี้กษัตริย์ไทระยังส่งวัสดุและคนงานมาช่วยดาวิดในการสร้างพระราชวังด้วย แต่ดาวิดก็ไม่ได้อวดอ้างว่าเขามีชัยชนะเหล่านี้ด้วยตัวของเขาเอง ดาวิดตระหนักดีว่าเขาอยู่ในตำแหน่งนี้เพื่ออวยพรประชากรของพระเจ้า พี่น้องคะ เราสามารถประยุกต์ใช้พระวจนะตอนนี้ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่ข้างเรา พระองค์เนี่ยทรงเป็นชัยชนะในชีวิตของเรานะคะ อย่างแรก เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ประทานความสามารถให้กับเราเป็นผู้มีชัยชนะ อย่ามองในความจำกัดของเราเอง 2. พระเจ้าให้ศักยภาพแก่เรา ฝึกให้เราทำสิ่งต่างๆได้ แม้เราไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อน 3. พระเจ้าประทานความปลอดภัยให้แก่เรา พระองค์ทรงเป็นโล่ป้องกันภัยแก่เรา 4. พระเจ้าทรงประทานความสำเร็จให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้จึงเป็นวันที่เราเดินกับพระเจ้าด้วยความมั่นใจ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการพระนามพระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีชัยชนะ โอ้พระเจ้าเหนือความทุกข์ยากลำบาก เหนือความเจ็บป่วยในชีวิตของเรา พระเจ้าเหนือความจำกัดในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดฝึกปรือ พระบิดาเจ้าข้า สิ่งที่เราทำไม่เป็น หรือสิ่งที่เรากำลังถูกพัฒนาให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น และขอพระเจ้าเป็นโล่ล้อมในชีวิตของเรา ให้เราอยู่ในความปลอดภัยพระบิดาเจ้าข้า และขอพระเจ้าให้ลูกของพระองค์ทุกคน พระเจ้าจับต้องสิ่งใดก็เห็นสิ่งนั้น ทำอย่างสำลิดผล พระบิดาเจ้าข้า ขอพระเจ้าอวยพรแก่เราทุกคน ในเช้าวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน